ชาวระนองห้ามพลาดกับร้านเจริญสุขพานิชพบกับสินค้า Makita ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือไร้สายหรือ MT Series ครบจบที่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกมลวรรณจึงเจริญสุขนะคะ เป็นเจ้าของร้านเจริญสุขพาณิชย์จังหวัดระนองค่ะ และที่ร้านของเรานะคะ ก็จำหน่ายเครื่องมือช่างในแบรนด์ของ Makita ทั้งสว่านแบตเตอรี่ MT Series งานสวน แท่นตัดไฟเบอร์ แท่นตัดองศา ร้านเรายังเป็น ASP ด้วยนะคะ ถ้าสินค้า Makita ของลูกค้ามีปัญหา สามารถมาใช้บริการที่ร้านเราได้ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 081-464-0609 ค่ะ หรือทาง LINE แอด Facebook ค่ะ ช่องทางการสั่งซื้อสินค้าของทางร้านนะคะ สามารถเข้ามาสั่งซื้อที่หน้าร้านได้เลย หรือช่องทาง LINE แอดค่ะ